เดี๋ยวปอนะคะจะมาทดลองนะคะทำให้ห่วงยางเนี่ยมันลอยได้นะคะทุกคนโอ้โหเฮ้ยทุกคนมันได้อะดูดิเห็นไหม
Fail.
Damn.
อันยองสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะอุ้ยทุกคนค่ะคือวันนี้นะคะปอก็ค่อนข้างชอบลุคของตัวเองเลยนะคะเพราะว่ามันแปลกใหม่แล้วก็น่ารักสุดๆไปเลยนะคะเอาละค่ะแล้วเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผมเอ๊ะว่าแต่ตัวปอเนี่ยทำไมถึงมาอยู่หน้าร้านขายของล่ะคะเนี่ยอ๋อ ก็คือว่ากำลังหิวข้าวเลยนะคะก็เลยจะแวะมากินข้าวก่อนไปทำงานนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็มีภารกิจกันค่ะเดี๋ยวปอนะคะจะมาทดลองนะคะทำให้ห่วงยางเนี่ยมันลอยได้นะคะทุกคนโอ้ยจริงเหรอตื่นเต้นจังใช่แล้วใช่แล้วสำหรับอันนี้นะคะใครที่เคยทำแล้วก็คอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะแต่ว่าก่อนไปทำงานเนี่ยเดี๋ยวน้องเนี่ยขอแวะกินข้าวก่อนแล้วกันนะคะกำลังหิวข้าวเลยนะขออาหารรองท้องก่อนนะจ๊ะมีอะไรกินบ้างคะนี่เลยค่ะอุ้ยเช้านี้เนี่ยจะกินอะไรดีนะทุกคนค่ะอันนี้แล้วกันนะคะปึ๊บอุ้ยอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าตั้งห้าร้อยเยนเลยเหรอปึ๊บอ๋อ ไม่แปลกเลยค่ะมันคือข้าวนะคะมันคือข้าวญี่ปุ่นนะคะทุกคนอุ้ยดูที่นี่สิคะทุกคนค่ะของกินเนี่ยเต็มเลยนะคะว้าวในตู้เนี่ยมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีซาลาเปาด้วยนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยหนูว่าอิ่มแล้วค่ะบอกเลยว่าห้าร้อยเยนเนี่ยคือแบบโคตรคุ้มเลยนะคะเอ๊ะทำไมตัวปอเดินช้าวะเดี๋ยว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 ทำไมตัวปอเดิน slow อย่างนี้ล่ะคะทุกคน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอเคหายแล้วค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอแวะมาหาผู้ชายก่อนได้ไหมคะวันนี้เนี่ยยังไม่ได้เจอหน้าแฟนเลยอะหวัดดีค่ะที่รักคิดถึงเขาไหมคิดถึงจังเลยค่ะที่รักนี่คุณเดี๋ยววันนี้นะฉันน่ะจะมาทำของเล่นใหม่ให้ผู้ชมดูน่ะที่รักคะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะเพราะว่าฉันน่ะมีภารกิจที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยน่ะไว้ฉันจะมาหาคุณใหม่นะคะที่รักยังไงก็บ๊ายบายค่ะนี่กอดลาแฟนนะคะเอาล่ะขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะเราจะไปทำกันตรงไหนดีนะคะทุกคนเอาเป็นข้างบนนี้แล้วกันนะคะนี่เลยเพราะว่าฉันเนี่ยต้องการที่สูงนะคะเอาละ ไปค่ะทุกคนขึ้นมาที่ด้านบนเลยนะคะขึ้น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 นี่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  นี่เลยเอาละค่ะทุกคนก็คือเราเนี่ยก็ไปที่เมนูนะคะแล้วก็ไปที่อันนี้เลยค่ะ เอิ่ม item นะคะพอเราไปที่ prop ใช่ไหมคะแล้วก็ไปที่อันนี้เลยค่ะเห็นไหมที่ปอเอาเมาส์จิ้มจิ้มอยู่นะคะนี่เลยปึ๊บแล้วก็ไปที่อันนี้เลยค่ะปึ๊บมันคือห่วงยางนะคะนี่คือห่วงยางเนี่ยปอก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะเพราะว่าปอเนี่ยมองข้ามมันค่ะแต่ว่าทุกคนห่วงยางเนี่ยเราเอามาทำเป็นของเล่นได้ด้วยนะโอ้แล้วเราก็จะมาพลิกค่ะนี่ อ่าประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็กะเอานะคะให้มันตรงๆนะคะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ทำการกดขยายใหญ่เลยค่ะนี่เลยค่ะทุกคน ปึ๊บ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 โอ้โหเป็นไงใหญ่ไหมใหญ่ไหมโคตรใหญ่เลยค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะคือเราก็ทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะคะทุกคนนี่เลยเห็นไหมเราจะมาใช้เป็นสีอะไรดีนะสีเขียวก็แบบว่าเสียบตาเหลือเกินนะคะเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะคะเพราะว่าปอเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สีฟ้าเลยนะคะพอหลังจากนั้นนะคะคือเราก็ไปที่โพสค่ะแล้วก็หาท่านั่งดีๆนะคะเอาที่มันแบบว่าเหมาะๆนิดนึงนะคะทุกคนพอเราหาท่านั่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ไปที่อันนี้เลยค่ะปึ๊บ แล้วก็กด spacebar ค่ะวู้ฮู้เฮ้ยทุกคนมันได้อะดูดิเห็นไหมเฮ้ยก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยใช้ bug นะคะทุกคนแล้วก็กดบินเลยค่ะอันนี้คือปอก็จะมาปรับมุมกล้องให้มันเห็นชัดๆนะคะปอว่านะปอเนี่ยต้องปรับเพิ่มค่ะมันบังหูแมวของปอนะคะทุกคนใช่ไหมแกบังอาจมาบังหูแมวฉันอย่างนั้นเหรอ นี่เลยค่ะเห็นไหมแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเห็นไหมปรับให้มันเท่ากับท่านั่งของเรานะคะเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะคะทุกคนนี่เลยค่ะเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะคะแล้วก็อันดับต่อไปนะคะปอจะมาตกแต่งเพิ่มเติมค่ะเพื่อให้น้องเนี่ยมีอะไรหน่อยแล้วกันเนาะเออนี่ อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะคะนี่เลยค่ะแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะคะ เห็นไหมดูดิ ก็คือมันปรับแต่งได้หมดเลยนะคะทุกคนค่ะหรือว่าจะเป็นมงกุฎอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมแล้วก็ลองขยายขนาดดูนะคะเห็นไหมดูดิ เป็นแหวนก็ได้นะอันนี้คือปอก็เอามงกุฎนะคะมาทำเป็น prop เพื่อมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะเป็นไงสวยไหมทุกคนอุ้ยสวยมากดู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 วู้ฮู้นี่นี่นี่ที่รักค่ะฉันมาแล้วค่ะ หรือไม่ก็กดพุ่งก็ได้นะคะนี่เลยค่ะพุ่งมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ที่รักคุณอยู่ไหนเนี่ยนี่นี่ฉันมีของจะมาอวดนะคะไปค่ะทุกคนค่ะไปหาแฟนกันดีกว่าเอแฟนปออยู่ไหนนะอ๋อนี่ไง ที่รักฉันมาแล้วฉันขอมาอวดของเล่นอันใหม่หน่อยนะเป็นไงที่รักคะเท่ไหมหูยที่รักครับมันเท่มากๆเลยนะถ้าเกิดว่าเราเบื่อใช่ไหมคะคือเราก็เปลี่ยนท่านั่งท่าไหนก็ได้นะคะนี่เห็นไหมคือเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะเป็นท่านี้ก็ได้นะเห็นไหมหรือว่าเราเนี่ยจะนอนก็ได้นะ <laughs> อันนี้คือเรากำลังนอนอยู่นะคะคือเราเปลี่ยนท่าได้หมดเลยค่ะจะเป็นท่าท่านี้ก็ได้เห็นไหมก็คือมันได้หลายอย่างเลยนะคะจะเป็นยืนก็ได้เป็นไงน่ารักปะ ไปค่ะเราจะบินไปทั่วโลกเลยแล้วกันนะคะ <laughs> บินไปทั่วโลกเลยเหรอ <laughs> สำหรับใครที่อยากจะลองทำนะคะก็สามารถลองทำตามปอได้เลยนะคะคือไม่ยากเลยนะคะทุกคนแล้วเราก็บินเที่ยวไปเลยค่ะทุกคนเห็นไหมแต่ปอเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเราอุ้มแฟนเนี่ยจะได้หรือเปล่านะเออเรามาลองกันดีไหมคะทุกคนเดี๋ยวปอนะคะจะมาลองอุ้มแฟนนะคะแล้วก็มาลองทำแบบนี้ดูนะคะว่ามันจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวปอขอลองกด reset ดูนะคะอ่ะปึ๊บเรียบร้อยแล้วเด้อก็จะมาทำการอุ้มแฟนนะคะปึ๊บแล้วก็มาลองกดใช้พ็อปดูนะคะปึ๊บนี่นี่นี่เล็งดีๆนะคะแล้วก็ทำการกดขยายเลยค่ะทุกคน ปึ๊บเป็นไงเฮ้ยมันได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะคะเราจะมาปรับสีกันนะคะเอาเป็นสีไหนดีเอ่ยแล้วก็หาท่านั่งดีๆเลยค่ะทุกคนค่ะเอาเป็นท่าไหนดีนะอ๋อปอรู้แล้วเอาเป็นท่านี้แล้วกันนะคะแล้วเราก็จะมาลองกดบินค่ะอู้หูยอุ้ยเราอุ้มแฟนได้ด้วยอะ มาค่ะมาปรับห่วงยางใหม่นะคะให้มันตรงกับเรานะคะนี่เลยดูนะคะทุกคนง่ายๆเลยค่ะคือไม่ยากเลยนะคะ ปึ๊บนี่อู้หูที่รักเป็นยังไงล่ะคะทุกคนสุดยอดไปเลยทุกคนค่ะ เฮ้ยที่รักคุณชอบไหมคะโอ้ยที่รักผมกลัวจังเลยนะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันแข็งแรงนะยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนนะจ๊ะนี่เห็นไหมคะทุกคนแล้วปอขอมาตกแต่งห่วงยางเพิ่มเติมนะคะมาหาพ็อปกันค่ะเอาเป็นมงกุฎก็ได้นะคะ ดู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 กำลังปรับมงกุฎนะคะทุกคนนี่เห็นไหมแล้วก็เฮ้ยโคตรน่ารักอ่ะดูดิ สวยปะเฮ้ยโคตรเท่คือแบบเหมือนเรือนหอเลย <laughs> อันนี้มันคือห่วงยางคู่รักนะคะทุกคนเออเป็นไงสวยไหมล่ะไปค่ะที่รักคะเดี๋ยวฉันน่ะจะพาคุณนะคะไปเหาะเล่นกันนะคะเพื่อนๆก็สามารถทำตามปอได้เลยนะคะคือแบบว่าง่ายมากๆเลยค่ะเรากำลังบินอยู่นะคะทุกคนนี่เท่ไหมล่ะเท่ไหมล่ะจะบอกว่าห่วงยางอันนี้นะคะก็กำลังเป็นเทรนด์ในต่างประเทศเหมือนกันนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายขอตัวไป เล่นก่อนนะคะวู้ฮู้สุดยอดไปเลยย่าฮ่า วู้ฮู้ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน